สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่บิ๊กแมตช์วัดกึนสล็อต ทำไมอีซักอาจเบียดเอกิติเก้สตาร์ทออกตัวจริงฟัตสเปอร์แม้ฟอร์มจะเป็นรองนะครับ ที่เมอร์ซีไซด์นะครับกลายเป็นโจรหินของอาร์เนอร์สล็อตทันทีกับการเลือกเบอร์เก้า ลงล่าตะข่ายในศึกบิ๊กแมตช์วันเสาร์นี้ ระหว่างอเล็กซานเดอร์อิซักหอกสถิติคมมิด กับฮูโกเอกิติเก้ดาวยิงฟอร์มร้อนแรง เอเกติเก้นะครับฟอร์มจัดจ้านซัดไปแล้วสิบประตู นาทีนี้ไม่มีการร้อนแรงเท่าหัวหอกชาวฝรั่งเศสที่ซัดไปแล้วสิบลูกนะครับกลายเป็นหัวใจหลักของแนวรุก ของหงแดงในช่วงที่ทีมกำลังเฟื่อน ขณะที่อีซักยังคำเป้าไม่เจอยิงไปเพียงแค่สองลูกหลังประสบปัญหาเรื่องความฟิตในช่วงปรีซีซั่น อีซักเพชรฆาตหน้าไก่ของแสลงสเปอร์ แม้ฟอร์มตกนะครับแต่เหตุผลเดียวที่สล็อตอาจเลือกอีซักคือสถิติระดับปีศาจซัดหกประตูจากห้านัดที่ดวลกับสเปอร์ชนะสี่จากห้าเกมนัดเดียวที่ไม่ชนะก็คือนัดที่เขายิงไม่ได้ อีซักพิสูจน์แล้วว่าเขามีรหัสลับในการเจาะตะข่ายไก่เดือทองซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทำลายเกมรับของสเปอร์ได้อีกครั้งแผนเด็ดสิ้นสุดการรอคอยหน้าคู่ในวันที่โมซาลาห์ยังมีเครื่องหมายคำถามสล็อตอาจเซอร์ไพรส์ด้วยระบบไดมอนด์ โดยส่งทั้งอีซักและเอกิดิเก ลงพร้อมกันโดยมีฟลอเรนเวียตจอมทัพตัวเก่ง คอยป้อนกระสุนซึ่งเป็นแทคติกที่แฟนบอลหงแดงอยากจะเห็นมากที่สุดนะครับ สรุปประเด็นนะครับสถิติบวกกับฟอร์มสด สล็อตอาจเลือกของแสลง อย่างอีซักหรือตัวตึงอย่างเอกิติเก้เพื่อสยบสเปอร์เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับ ด่วนอนาคตบาเซติกแขวนอยู่บนเส้นด้ายลิเวอร์พูลสอกเขาตัดหางปล่อยวัด ปิดตำนานว่าที่ซูเปอร์สตาร์ ที่เมอร์ซีไซด์นะครับสถานการณ์ของสเตฟานบาสติกมิดฟิลด์ดาวรุ่งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังกลายเป็นมหากาพย์ที่น่าเศร้าและมีรายงานขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเกี่ยวกับอนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าอาร์เนสล็อตอาจไม่มีชื่อเขาอยู่ในแผนการทำทีมอีกต่อไป อีกสายหงเสียงแตกเชื่อมั่นหรือหมดอนาคต ความสับสนเกิดขึ้นเมื่อสื่อสองสำนักยักษ์ใหญ่ให้ข้อมูลสวนทางกันฝั่งหนุนลูอิสติลรายงานว่าสโมสรยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของแข้งสเปนรายนี้ ส่วนฝั่งร่วง เดวิลินนักข่าววงในสายตรงกับฟันธงสุดระทึกว่าลิเวอร์พูลอาจพิจารณาขายขาดและมองไม่เห็นชื่อของเขาในแผนระยะยาวอีกแล้ว คำเตือนสุดช็อกลืมเรื่องทีมชุดใหญ่ไปได้เลย เดวิลินนะครับเผยข้อมูลผ่าน Anfield Index ด้วยมุมมองที่ทำร้ายจิตใจแฟนบอลว่าบาสติกยังคงห่างไกลจากคำว่าฟิตสมบูรณ์และสไตล์การคุมทีมของสล็อตอาจไม่มีที่ว่างสำหรับเขา ใครที่หวังเห็นเขากลับมาเบียดตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ลืมไปได้เลยโดยเฉพาะในยุคของสล็อตผมไม่แปลกใจถ้าเขาหายจากอาการบาดเจ็บแล้วเขาต้องย้ายออกทันที ไม่ว่าจะยืมตัวหรือขายขาดนี่คือเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดสำหรับพรสวรรค์ระดับนี้ลินระบุ บทสรุปจุดสิ้นสุดของนิวบุสเกต แม้แฟนบอลจะมองว่าบาสติกคืออะไหล่ชั้นดีในตำแหน่งเบอร์หกแต่ด้วยประวัติอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่ทำให้เขาเล่นลงสนามเพียงแค่สามนัดในรอบสามปีทำให้บอร์ดบริหารอาจตัดสินใจตัดใจเพื่อเปิดทางให้กับแข้งใหม่ ลิเวอร์พูลจะให้โอกาสพิสูจน์ตัวเองด้วยการปล่อยยืมตัวหรือปิดดีลขายทิ้งทันทีคำตอบนี้ขึ้นอยู่กับความเด็ดขาดของอาร์เนอ สล็อตเพียงคนเดียว ประเด็นสำคัญนะครับอนาคตบาสติกไม่แน่นอนสื่อวงในเผยสล็อตอาจไม่เอาไว้มีโอกาสสูงนะครับที่จะถูกขายขาดหลังหายเจ็บ เจาะลึกตลาดหงแดงช้าแต่ชัวร์หรือเดิมพันอันตรายเปิดเผยสองมิดฟิลด์เป้าหมายในเรดาร์สล็อต ที่เมอร์ซีไซด์แอนฟิลด์นะครับท่ามกลางกระแสเรียกร้องให้ยกเครื่องแดนกลางลิเวอร์พูลยังคงยึดมั่นในปรัชญาไม่นิ่งไม่ซื้อแม้อันดับตารางจะร่วงไปอยู่อันดับที่เจ็ดล่าสุดวงในเปิดเผยกลยุทธ์วัดใจแฟนบอลเน้นความอดทนมากกว่าความตื่นตระหนก panic buy พร้อมปรากฏชื่อสองแข้งทองพรีเมียร์ลีกที่อาจเป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายของอาร์เนอ สล็อต วิกฤตแชมป์เก่าเมื่อความนิ่งถูกท้าทาย หลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างยิ่งใหญ่ในซีซั่นแรกแต่ปัจจุบันสถานการณ์กลับตาลปัตรนะครับเมื่อลูอิสติลเหยี่ยวข่าวคนดังวิเคราะห์ผ่าน แอนฟิลด์อินเด็กซ์ว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีการทุ่มเงินทิ้งในช่วงมกราคมเด็ดขาดเว้นแต่จะเป็นดีลระดับ now or never หรือต้องตอนนี้เท่านั้น เนื่องจากโมเดลของสโมสรเน้นการวางรากฐานระยะยาวมากกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยเงินมหาศาล สองแข้งเป้าหมายลงทุนตอนนี้หรือรอจ่ายแพงลิ่ว หนึ่ง เอเลียต แอนเดอร์สันจากฟอเรสต์ทองแท้ที่ราคากำลังพุ่ง ดาวโจนส์ดีเกทีมชาติอังกฤษยุคโทมัสทูเคิลคือตัวแปรสำคัญหากลิเวอร์พูลไม่รีบขยับตอนนี้ค่าตัวคาดว่าอาจอยู่ที่เจ็ดสิบล้านปอนด์อาจพุ่งสูงขึ้นสองเท่า หลังจบศึกฟุตบอลโลกนี่คือบททดสอบความกล้าของบอร์ดบริหารว่าจะ กล้าได้ก็เสียหรือไม่ สอง อดัม วอลตันจากคริสตัลพาเลซจิ๊กซอว์ในฝันของสล็อต กองกลางที่ถูกขนานนามว่าเกิดมาเพื่อระบบอาร์เนอ สล็อต โดยทักษะการครอบครองบอลที่ชันฉลาดและการควบคุมจังหวะที่เหนือชั้นวอลตันถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการ refresh แดนกลางให้กลับมาดุดันอีกครั้ง สรุปประเด็นร้อนนโยบายไม่มีการซื้อแบบลนลาน panic buy ในฤดูหนาว ความเสี่ยงการรอคอยอาจทำให้ค่าตัวเป้าหมายนั้นแอนเดอร์สันพุ่งกระฉูดจนสู้ไม่ไหว สเปคนักเตะคืออดัมวอร์ตันคือคนที่ใช่ที่สุดในเชิงแท็กติก ส่วนมุมมองของนักข่าวนะครับแม้แฟนบอลอยากจะเห็นแข้งใหม่ชูเสื้อทันทีแต่ลิเวอร์พูลเลือกเดิมพันกับความถูกต้องมากกว่าความถูกใจนะจ๊ะ เบกิเนลหงแดงเปิดโหมดคลั่งเตรียมทุ่มเงิน เก้าสิบห้า ล้านยูโรล่านิโกวิลเลียมเสียบแทนซาลา ว้ายเอาอยู่บ่ล่ะพี่น้องที่เมอร์ซีไซส์แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลขยับตัวครั้งใหญ่รับเป้านิโกวิลเลียมปีกความเร็วสูงจากเดอังติก บิลเบาเป็นทายาทอันดับหนึ่งของโมซาลาหลังความสัมพันธ์ระหว่างบังโมกับสโมสรถึงจุดแตกหัก ดิวหยุดโลก เก้าสิบห้า ล้านยูโรสื่อดังสเปนนะครับวิจเจตีข่าวแรงว่าหงแดงพร้อมจ่ายไม่อั้นถึง เก้าสิบห้า ล้านยูโรประมาณ แปดสิบสาม ล้านปอนด์เพื่อปิดดีลแข้งทีมชาติสเปนในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้โดยมีจุดเด่นที่ความจี๊ดจ๊าดและเทคนิคแพรวๆซึ่งลิเวอร์พูลก็มองว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปนับตั้งแต่ที่เสียหลุยส์ดิอาซ รอยร้าวซาลาเกินเยียวยาดีลสายฟ้าแลบนี้เกิดขึ้นหลังซาลาระเบิดลงผ่านสื่อยอมรับตรงๆว่าความสัมพันธ์กับกุนซือพังทลายและรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบให้ออกจากแอนฟิลด์ท่ามกลางกระแสข่าวลือย้ายไปเกยเงินในลีกซาอุดิอาระเบียที่กลับมานาหูอีกครั้ง ทำไมต้องเป็นนิโก้วิลเลียมฟอร์มร้อนแรงมีส่วนร่วมถึง สิบแปด ประตูเมื่อฤดูกาลก่อน สไตล์ที่ใช่เร็วคาดเดาได้ยากและพิสูจน์ตัวเองแล้วในเวทีระดับโลก ตัวแทนระยะยาวด้วยวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีนี่คือการลงทุนที่เพื่ออนาคตที่คุ้มค่า บทสรุปหากลิเวอร์พูลปิดดีลนี้ได้สำเร็จก็จะเป็นการประกาศศักดาเข้าสู่ยุคใหม่ทันทีและเป็นการเตรียมความพร้อมอันเด็ดขาดหากต้องแยกทางกับตำนานอย่างซาร่าในช่วงตลาดรอบนี้นะฮะ เนวิลฟันธงประเด็นเดือดเผยเหตุผลซาร่ายอมไม่ได้ที่ต้องนั่งดูกัปโปลงเล่นแกรี่เนวิลนะครับตำนานแข้งปีศาจแดงและกูรูฝีปากกล้าออกโรงวิจารณ์สถานการณ์อันร้อนแรงในถิ่นแอนฟิลด์ชี้ชัดความโกรธเกรี้ยวของโมซาลาห์ที่ถูกรับเป็นตัวสำรองนั้นเข้าใจได้พร้อมฟาดความเห็นสุดแรงถึงความต่างชั้นของตัวผู้เล่น เนวิลเปิดเผยผ่านรายการ The Overlap โดยเจาะลึกไปที่ศักดิ์ศรีของดาวยิงระดับโลกที่ไม่สามารถยอมรับการถูกแทนที่ด้วยนักเตะที่เขามองว่าเกรดเป็นรองอย่างโคดี้ กัปโปได้ คนระดับซาลาห์ไม่มีวันมานั่งตบยุงดูแกปโปเล่นฟุตบอลเฉยๆแน่นอนเนวิลกล่าวอย่างดุเดือดนักเตะระดับ top class ไม่มานั่งดูคนที่มีฝีเท้าด้อยกว่าตัวเองลงวาดลวดลายแทนหรอกนะ โอ้บักฮาเนี่ยมึงสั่งความแตกแยกตัวนี้พี่น้องเลยว่าจังไหน ประเด็นสำคัญนะครับศักดิ์ศรีที่เสียไม่ได้ คลาสที่แตกต่างแกรี่เนวิลมองว่าการให้ซาร่ามานั่งเป็นสำรองแล้วส่งแกปโปลงเล่นแทนคือการลดทอนคุณค่าของนักเตะระดับ world class คำตอบในสนามแม้จะมีปัญหานอกสนามแต่ซาร่าพิสูจน์ให้เห็นแล้วในเกมกับไบรตันล่าสุดว่าเขายังคงเป็นตัวเปลี่ยนเกม หลังลงมาทำแอสซิสต์สำคัญทันที จุดใหญ่ของลิเวอร์พูลสโมสรต้องรีบดับไฟขัดแย้งนี้ให้เร็วที่สุดก่อนที่บรรยากาศภายในทีมจะเสียและพังเพราะเป้าหมายลุ้นแชมป์ยังต้องพึ่งพาเขี้ยวเล็บของซาร่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ โอ้บักเนวิวเอ้ยเบาออกมาให้เขาผิดกันในบักฮามเอ่ย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ